สวัสดีในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เป็นช่วงต้นปี วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาฝากกันเป็นประจำอย่างแน่นอน ยังไงกดติดตามกันได้เลยครับ Xiaomi 13 และ 13 Pro เปิดตัวแล้วมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 และ Leica ราคาเริ่มต้น 19,890 บาท Huawei Vision Glass มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล Micro OLED เทียบเท่าขนาด 120 นิ้ว ราคาราวๆ 14,990 บาทเท่านั้น รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที สมาร์ทโฟนเรือธงอย่าง Xiaomi 13 และ 13 Pro ได้มีการเปิดตัวเป็นทางการ โดยมีทั้งหมดเนี่ย ในเรื่องของชิปเซ็ตประมวลผลนะครับที่ใช้ก็คือเทคโนโลยี 4 นาโนเมตรของ TSMC และยังมีจุดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีการถ่ายภาพจาก Leica ด้วย Xiaomi 13 Pro จะมาพร้อมกับหน้าจอโค้งนะครับแสดงผลขนาดใหญ่ 6.73 นิ้วความละเอียด 1440 x 3200 พิกเซล Refresh Rate 120 Hz นะครับสามารถปรับลด PWM ได้นะครับความถี่สูงที่ 1,920 Hz นะครับเพื่อลดการกระพริบของหน้าจอนะครับแล้วก็สนับสนุนมาตรฐาน HDR10+ Dolby Vision และ HLG นะครับให้ความสว่างสูงต่อหน้าจออยู่ที่ 120 นิตและให้ความสว่างระหว่างการเล่นวิดีโอ HDR ถึง 1,900 นิตเลยนะครับ Xiaomi 13 Pro ได้ใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ ความจำแรมมาตรฐาน LPDDR5X นะครับ ความจุ UFS 4.0 ขนาดแบตเตอรี่ 4,820 มิลลิแอมป์พร้อมกับชิปเซ็ตนะครับ Gear G1 นะครับ ช่วยในเรื่องของการรองรับการชาร์จที่เร็ว 120 วัตต์ ได้อย่างปลอดภัยนะครับ และยังชาร์จได้เร็วแบบไร้สาย 50 วัตต์ด้วย รวมถึงชาร์จ 10 วัตต์ในเรื่องของการชาร์จแบบ wireless นะครับ มาถึงในเรื่องของความละเอียดกล้องนะครับ ตัวกล้องตัวนี้ของตัว Xiaomi 13 Pro จะใช้กล้องหลังทั้งหมด 3 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลของ Sony IMX 989 ขนาด 1 นิ้ว แล้วก็จะมีในเรื่องของกล้องตัวต่อมานะครับ 50 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้อง Leica Floating Lens นะ ซูมได้ 3 เท่านะครับ แล้วก็โฟกัสได้ถึง 10 เซนติเมตรนะครับ มีกล้อง Ultra Wide ครับ 50 ล้านพิกเซล ตัวนี้ถ่ายภาพได้มุมกว้าง แล้วก็ macro ในตัว ต่อไป Xiaomi 13 ตัวน้องเล็กนะ หน้าจอเป็น OLED นะครับ ขนาด 6.36 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz นะครับ Dolby Vision แล้วก็จะมีในเรื่องของ HDR10 Plus นะครับ HLG ให้ความสว่างเท่ากับ Xiaomi 13 Pro ในเรื่องของกล้องนะครับที่ให้มาเป็น Leica เช่นเดียวกัน 50 ล้านพิกเซลนะครับ Telephoto ลดลงมาเหลือแค่ 10 ล้านนะครับ Ultra Wide 10 12 ล้านนะครับ Xiaomi 13 มีแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 67 วัตต์นะครับไร้สาย 50 วัตต์ Reverse Charging 10 วัตต์นะครับ มาพร้อมกับลำโพงสตูดิโอระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ มาตรฐาน IP 68 ป้องกันน้ำกันฝุ่นราคากันบ้างดีกว่า ตัวรุ่น Xiaomi 13 ธรรมดาก่อนนะครับแรม8 GB หน่วยความจำ128 เริ่มต้นเนี่ย 3,999 หยวนหรือว่า 19,890 บาทครับ ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจ แต่ถ้าเป็น Xiaomi 13 Pro รุ่นเริ่มต้นแรม8 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ 4,999 หยวนหรือ 24,890 บาทครับ สเปคสวยดีกล้องเป็น Leica อยากรู้จังเลยว่าถ้าเอามาถ่ายจริงแล้วเนี่ยภาพจะเป็นยังไงกันแน่นะ เดี๋ยวไว้อนาคตนะครับ เปิดตัวในไทยเมื่อไหร่ราคายังไงเดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันครับ Huawei เปิดตัวแว่นตาที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนจอแสดงภาพให้กับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตรวมถึง PC ด้วย ซึ่งจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลที่เป็น Micro OLED แยกอิสระ 2 จอ เทียบเท่ากับขนาดก็คือ 120 นิ้ว ความละเอียด 1080 x 1920 พิกเซล รองรับขอบเขตสีนะครับ DCI P3 ให้ความละเอียดสูงถึง 90% ความสว่างเนี่ยสูงมากถึง 480 นิต แล้วก็สามารถที่จะ ผ่านการรับรองจากหน่วยงาน TUV นะครับ Radiant ก็คือในเรื่องการปกป้องสายตากรองแสงสีฟ้านั่นเอง เป็นมิตรต่อดวงตา Huawei Vision Glass เนี่ยได้ออกแบบมาเนี่ยคล้ายคลึงกับแว่นกันแดดทั่วไปนะครับ มีน้ำหนักเพียงแค่ 112 กรัมนะครับ บาง 21 มิลลิเมตร เหมาะสำหรับการชมในระยะยาว สามารถที่จะมีแป้นยึดจมูกเอาไว้อย่างเงี้ยครับ มีถึง 3 ตำแหน่ง เพื่อให้ความเหมาะสมต่อโครงสร้างแต่ใบหน้าแต่ละคนนะครับ สามารถปรับสายตาสั้นข้างเดียวเอียงข้างเงี้ยปรับองศาต่างๆได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องการสวมใส่นะครับที่ทำให้ง่ายมากขึ้นในการปรับองศาต่างๆ นอกจากนี้นะครับ Huawei Vision Glass เนี่ยยังมีในเรื่องของลำโพง แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันขนาดใหญ่นะครับ เป็นลำโพงจูนนะครับอยู่ที่ 128 มิลลิเมตรมาพร้อมกับชิปเซตเสียงดิจิตอล PA นะครับให้ประสบการณ์เสียงที่ดื่มด่ำแล้วก็ลดการรั่วไหลของเสียงด้วย Huawei Vision Glass นั้นเปิดจองในประเทศจีนก่อนใครนะครับ อยู่ที่ ในช่วงราคา 2,999 หยวนนะครับ หรือประมาณ 14,990 บาท ถือว่าเป็นอีกแว่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ เวลาแบบเราเดินทางไปไหนไกลๆแบบอยากดู ซีรีส์ดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยครับสวมทีเดียวจบก็คือ ไม่ต้องเอาถือมือถือเพื่อดูหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็จะได้ประสบการณ์ในการเหมือนเรานั่งดูจอ กว้างๆใหญ่ๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แต่ในเรื่องของเสียงรบกวนคนรอบข้างอันนี้ก็ต้องดูอีกเรื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแบบเก็บเสียงดีไหมเนาะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย